สวัสดีค่ะ พบกับ Dr. Green นะคะ วันนี้เนี่ยก็มาพบกับเครื่องกรองน้ำนะคะ 6 ขั้นตอนที่เป็นระบบ RO นะคะ ราคาถูกมากนะคะ ตัวนี้ราคาตัวละ 8,990 บาทค่ะ ราคานี้พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางได้นะคะพี่ ราคานี้พร้อมส่งมากจ้าสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะสั่งซื้อนะคะ บอกเลยว่าสินค้าพร้อมส่งมากจ้า สินค้าพร้อมส่งมากๆเลยจ้ะโอเคนะ ตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่า ตัวนี้จะเป็นเครื่องกรองน้ำระบบ RO ของ Dr. Green นะคะ ตัวนี้มีขั้นตอนการกรองนะคะ ทั้งหมดก็คือจะ 6 ขั้นตอน ประสิทธิภาพในการกรองเนี่ยก็คือเป็นคุณภาพพรีเมียมมากนะคะพี่สามารถจะกรองน้ำเค็มได้ด้วยนะจ๊ะตัวนี้ ต้องบอกเลยนะคะว่าตัวนี้สามารถกรองน้ำเค็มได้น้ำกร่อยได้นะคะ น้ำบาดาลได้นะคะประปาหมู่บ้านอะไรก็คือสามารถกรองได้นะคะพี่ตัวนี้สามารถกรองได้นะจ๊ะและที่สำคัญเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะคือเวลากรองก็คือมีการกรอง6ขั้นตอนให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าถ้าสำหรับใครนะคะ ที่รักสุขภาพ ต้องการหาเครื่องกรองน้ำที่อะไรคะ ราคาไม่แพง ราคาถูกใช้งานดีใช้งานง่าย แล้วก็ไส้กรองไม่แพงนะคะ มาทางนี้เลยจ้ามาทางนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาอยู่นะคะสำหรับตัวเครื่องกรองน้ำระบบ RO ที่สามารถที่จะให้น้ำทิ้งเนี่ยเป็นศูนย์นะคะ สามารถที่จะนำกลับไปใช้ได้เนี่ยนะคะ ต้องมาหา Dr. Green ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ดูว่าในเรื่องการทำงานนะคะของเครื่องกรองน้ำ Dr. Green เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็การกรองทั้งหมดนะกี่ขั้นตอนนะคะ แล้วก็กรองอะไรบ้างนะคะตัวนี้กรองอะไรบ้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะต้องบอกไว้เลยว่าจะเป็นตัวเคนพาม TC นะคะ รุ่นเคนพาม TC ตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเป็นน้ำแร่ RO แล้วก็เพิ่มความบริสุทธิ์ 2 เท่านะคะ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่ประหยัดน้ำด้วยนะจ๊ะตัวนี้เคนพราม TC น้ำแร่ RO นะคะ เป็นตัวนี้จะกรอง 6 ขั้นตอนแล้วก็มีมาตรฐาน NSF กับ WQA นะคะ เป็นมาตรฐานอเมริกาอันดับหนึ่งในอินเดียนะคะ แล้วไส้กรองก็คือมี NSF กับ WQA ด้วยนะจ๊ะ คือตัวนี้นะคะเป็นเครื่องกรองน้ำระบบ RO นะคะ ที่อยู่ในประเทศที่ทันสมัยที่สุดนะคะ แล้วก็ด้วยการออกแบบที่โปร่งใสที่แบบแสดงเทคโนโลยีนะคะ ว่าเป็นระบบ RO ก็คือที่ได้รับสิทธิ์บัตรของเคนนะคะ และ controller TDS ในตัวที่เหมาะสมที่สุดสำหรับบ้านนะคะ หรือว่าสำหรับพวกสำนักงานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สามารถที่จะทำให้น้ำบริสุทธิ์นะคะ หรือว่าทำให้น้ำเนี่ยเป็นพวกน้ำกร่อย น้ำประปา น้ำประปาเทศบาล น้ำประปาหมู่บ้านเนี่ยให้เป็นน้ำแร่น้ำบริสุทธิ์ได้เลยนะจ๊ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสามารถที่จะช่วยขจัดพวกสิ่งสกปรกที่ละลายในน้ำได้พวกเช่นสารเคมี แบคทีเรียไวรัสและเกลือนะคะ ที่ทำให้น้ำเนี่ย อะไรคะไม่ค่อยสะอาดเนี่ย ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะกำจัดออกแล้วก็ทำให้น้ำบริสุทธิ์ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถจุน้ำนะคะ บริสุทธิ์ได้ถึง 9 ลิตรนะคะ สามารถนะคะทำให้น้ำบริสุทธิ์สูง 20 ลิตรต่อชั่วโมงนะคะพี่ โอ้โห ผลิตน้ำสะอาดน้ำบริสุทธิ์เนี่ยได้ถึง 20 ลิตรต่อ 1 ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะที่สำคัญเลยนะคะ เรื่องการใช้งานนะคะ การใช้งานดีนะคะ ก็คือจะต้องเป็นตัวเครื่องกรองน้ำแร่ของ Dr. Green เท่านั้นนะจ๊ะ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงราคาถูกมาก ราคาดีมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามีมาตรฐานนะคะ เครื่องกรองน้ำระบบ RO นะคะ เป็นมาตรฐานสากลมาตรฐานโลก ก็คือเป็นมาตรฐาน WQA NSF ของ USA ในสหรัฐอเมริกา ดีไซน์ออกแบบมานะคะ สวยงามโปร่งใสเห็นภายในนะคะ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยสะอาดปลอดภัยมากกว่านะคะ ก็คือจะเป็นระบบพวก RO UV UF TDS นะคะ รวมถึง UV ที่อยู่ในถังด้วย เพื่อที่จะมีความสะอาดสูงสุดนะคะ ในเรื่องการกรองน้ำมาเก็บนะคะ แล้วก็ตัวนี้ทำงานนะคะ ควบคุมการทำงานด้วยคอมพิวเตอร์สมองกลนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจุใจด้วยถังนะคะ ที่มันสามารถที่จะเก็บน้ำได้ถึง 9 ลิตร และการกรองที่ปลอดภัยสำหรับคนที่คุณห่วงใยนะจ๊ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ประหยัดแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมมีอัตราการควบคุมนะคะ การกรองนะคะ การสั่งงานด้วยสมองกลนะคะ ที่ 20 ลิตรต่อ 1 ชั่วโมงจ้า แล้วก็รุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นเครื่องกรองน้ำพาม TD นะคะ TC ขอโทษค่ะ ก็คือเครื่องกรองน้ำระบบ RO ที่ได้รับความเชื่อถือและขายดีมากที่สุดนะคะ แล้วก็การออกแบบที่ดีแล้วก็เป็นโปร่งใสแสดงถึงเทคโนโลยีของระบบ RO นะคะ ของตัวเคนตัวนี้ แล้วก็ พวกการควบคุมนะคะ ก็คือจะมีการ มี TDS นะคะ ควบคุมที่อยู่ภายในเครื่องนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวนี้เนี่ยการออกแบบดีไซน์นะคะ เหมาะสำหรับการอยู่ภายในบ้าน การอยู่ภายในออฟฟิศนะคะ แล้วก็พวกสำนักงานอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถที่จะเหมาะกับการเอาตัวนี้ไปกรองน้ำเพื่อจะเป็นกรองน้ำดื่มให้พนักงานนะคะ หรือว่ากรองน้ำดื่มให้ลูกค้านะคะ ในร้านค้า ในร้านอาหารก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะตัวนี้ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เป็นการติดตั้งง่ายใช้งานง่ายนะคะ ติดตั้งไม่ยากนะคะพี่ ตัวนี้ติดตั้งไม่ยากนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ ใช้พวกขบวนการควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ ซึ่งสามารถกู้น้ำที่ เสียนะคะ พวกกู้น้ำที่เสียนะคะจาก 50% เนี่ยให้เป็นน้ำที่เป็นบริสุทธิ์นะคะ ที่ผ่านการคัดแยกนะคะ ถูกเก็บไว้ในถังแยกที่สามารถนำไปใช้การพวกล้างจานทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เลยนะคะ เพื่อประหยัดน้ำ และที่สำคัญนะคะ ตัวน้ำแร่ RO นะคะ ที่ได้รับการจดพวกสิทธิ์เป็นบัตรของเคนเนี่ยจะเก็บรักษาแร่ธาตุตามธรรมชาติ ในน้ำบริสุทธิ์โดยการใช้ TDS นะคะ เพื่อเป็นตัวแยกจึงทำให้น้ำดื่ม 100% ที่ปลอดภัยและรสชาติดีอ๋อดีมากเลยค่ะ แล้วก็การกรองน้ำแบบ double ของ RO นะคะ แล้วก็เป็นพวก UV UF เนี่ยก็คือสามารถที่จะช่วย กำจัดพวกสิ่งสกปรกต่างๆนะคะ พวกสารเคมีแบคทีเรียไวรัส และพวกเกลือแร่ ที่ทำให้น้ำบริสุทธิ์ 100% และทำให้คุณเนี่ย สามารถที่จะมีน้ำบริสุทธิ์ไว้ดื่มนะคะ และตัวนี้นะคะก็คือข้อดีเลยสามารถที่จะเพิ่มพวกหลอด UV ในถังเก็บนะคะ สะอาดกว่าใครแน่นอนนะคะ ก็คือตัวนี้ เวลาที่เรากรองน้ำใช่ไหมคะ ก็คือผ่านขบวนการกรองมาแล้วเนี่ย6ขั้นตอนใช่ไหมคะ พอกรองเสร็จเนี่ยเขาก็จะเอามาเก็บในถังในแท้งที่มันเก็บน้ำไว้ได้ถึง9ลิตรใช่ไหมคะพี่ ทีเนี้ยเขาก็จะมีการกรองน้ำอีกทีหนึ่งก็คือในถังก็คือจะมีพวก UV นะคะอยู่ในถังสามารถที่จะฆ่าพวกเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรียตัวซีดเนี่ยที่มันอยู่ในถังได้นะคะ เพื่อที่จะกำจัดให้มันปลอดภัยให้มันสะอาดบริสุทธิ์ 100% นะคะ และบอกเลยนะคะว่าตัวนี้นะคะเป็นตัวที่นะคะขายดีแล้วก็มีคนนิยมใช้มากที่สุด และต้องบอกเลยนะพี่นะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะสำหรับใครเนี่ยที่บอกว่าตอนนี้ฉันกลัวโรคโควิดมาก ช่วงนี้ฉันต้องอยู่ที่บ้านไม่กล้าออกไปไหนเลยนะคะ แล้วช่วงนี้เนี่ยก็คือเราต้องรักษาสุขภาพป้องกันเชื้อโรคไม่ให้มันมาเข้าร่างกายเราได้เนี่ยก็คือเราต้องมีการมีเครื่องกรองน้ำที่อยู่ที่บ้าน สามารถกรองไว้ดื่มไว้กินไว้ทำอาหารทำกับข้าวทำขนมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้างขวดนมนึ่งขวดนมนะคะ เอาไว้ชงนมให้ลูกเล็กอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือแนะนำนะคะ ถ้าจะเลือกเครื่องกรองน้ำสักตัวหนึ่งนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นตัวระบบ RO นะคะ เพื่อที่จะเป็นตัวที่ปลอดภัย เพราะว่าตัวระบบ RO เขาจะกรองน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัยนะคะปราศจากพวกเชื้อโรคไวรัสเลยนะคะ พี่แนะนำให้ใช้กันนะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ เป็นพวกเครื่องกรองน้ำแร่ระบบ RO นะคะ ที่มีมาตรฐาน NSF WQA อยู่นะคะ แนะนำมาใช้ของ Dr. Green นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยใช้ไฟที่ได้น้ำที่ดีน้ำบริสุทธิ์นะคะ เอามาใช้ในบ้านเอามาดื่มกินเอามาใช้ ชำระล้างร่างกายก็ได้หรือว่าสำหรับใครนะคะที่มีลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยก็คือต้องมีน้ำที่ดีน้ำสะอาดน้ำปลอดภัยน้ำบริสุทธิ์เอามาใช้เอามาดื่มเอามากินกันนะคะสำหรับใครที่มองหาเครื่องกรองน้ำราคาถูกราคาไม่แพง ให้นึกถึง Dr. Green นะคะ ให้นึกถึง Dr. Green เลย เพราะว่าตัวนี้ค่ะ เป็นตัวที่กรองน้ำแร่บริสุทธิ์มากๆนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาเครื่องกรองน้ำที่ดีที่สุดนะคะ ที่เป็นน้ำแร่ RO นะคะ และมีมาตรฐานรองรับอย่างเช่นของ Dr. Green เนี่ยที่มี NSF WQA รองรับอยู่เนี่ยก็คือแนะนำเลยนะคะ ให้รีบมาทางนี้เลยนะจ๊ะปรึกษาได้ปรึกษาฟรี ถ้าใครจะสั่งนะคะ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสั่งได้ที่เบอร์ 0926382229 ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องฝากไว้แล้วกันนะคะสำหรับเครื่องกรองน้ำระบบ RO ของ Dr. Green นะคะ สวัสดีค่ะ